ร,รักนะศรัทธาด้วยแต่วันนี้กูไม่ศรัทธาหรอกสัตจะจะพูดมันไม่ใช่นะนอเอ้ยกูอดทนอดกลั้นนะมึงค,คิดอะไรของมึงวะกูไม่เขารัะนะ อดทนอดกลั้นนะร,รักนะศรัทธาด้วยแต่วันนี้กไม่ศรัทธาหรอกบอกตรงนอตสัตแ์จ่จะพูดมันไม่ใช่นะนอตเอ้ยเล่นต้องเล่นบวกอย่าเล่นลบมันมีวิธีเล่นอีกเยอะ ชื่อเสียงสะสมมา20-30ปีแล้วถามหน,น่อยว่าโน้ตถามหน,น่อยว่านอตมึงคิดอะไรของมึงวะกูไม่ขอรอนะับนะนะบอกตรงคนอื่นเขามีครูบาอาจารย์คนอื่นเขามีลูกพี่ลูกน้องเขามีลูกศิษย์ลูกหามึงพูดไปกันนะกันไหนคนอื่นเขาไม่ได้เขาใจเปล่าหยุดซะแต่คำว่าเชิญ,ญยิ้มหน่อยโน้ตเชื่อกู น้อยังไ่ตั้งชื่อตัวเองลูกตัวเองด้วยไอ้นตจูเนียอะไรเนี่ยแล้แต่ละคนเนี่ยโอ้โหจนตีนหมาทงั้นเลยตลกเป็นตลกไก่โน้ตเลยขอบอกไปไปเล่นหนังเนี่ยกระแนกกระแหนกอีก,ะก,ะกอะไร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 ,ะไรทาตัวเขียวคืออะไรวะแล้วไปว่าไอ้หนงด้วยว่าหนังมึไงไอ้น่ารักมากๆๆๆมากด มันจะเท่าไหร่มันจะเหมือนเหมือนโรพินเทนคัมแบ็กไหมโนดเลยพอแล้วโนดคนชื่อโนดเนี่ยพอพอแล้วใกล้ไปอันนี้ใกล้ไปเอาออกไปหน่อยใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไปใกล้อีกนะแค่นี้นะโนด you <sweak>